สวัสดีครับ วันนี้น้องพุธโธเด็กมีเซนส์ น้องอายุ สองขวบแปดเดือน สองขวบแปดเดือน เกิดวันพระ มี ก้นหอยที่ศีรษะ ตอน น้องอายุขวบกว่าได้บวชเป็นเณร เมื่อพศ สองห้าหกสี่ น้องให้ถูกทุกงวด ทั้งบนและล่าง ปีนี้ สองห้า หกห้า งวดวันที่สอง วันที่สองพฤษภา พฤษภาคมสองห้าหกห้า แม่น้องพุธโธไปช่วยงานที่วัด ได้พา น้องพุธโธไปด้วย น้องนั่งเล่นอยู่แถวนั้นได้พูดขึ้นมาว่า สี่สอง สี่สอง ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินก็เลย ไปหาซื้อลอตเตอรี่ วันที่สองพฤษภาคมหวยออก หก สี่สอง เข้าตรงๆเลยนะครับ สี่สอง เข้าตรงๆเลยนะฮะ มางวดวันที่ สิบหกพฤษภานะฮะ สิบหกพฤษภา คม สองห้าหก ห้า น้อง พุธโธ ได้หยิบลอตเตอรี่ให้แม่ เลขนี้นะครับ ห้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม นี่นะครับ เลขนี้เลยนะฮะ ห้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม เน้นเลยนะเลขนี้ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม ส่วนใหญ่ เลขที่น้องบอกเนี่ยจะออกบนส่วนใหญ่นะฮะบน ศูนย์ สี่ สาม ส่วนใหญ่น้องบอกจะออกบน ช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ